สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการตุ๊ดสยามชวนมอย EP 1นะคะ จะบอกเลยว่าตอนนี้ช่วงนี้เราเหงาแล้วเราก็เบื่อมาก เราอยากจะออกไปเที่ยว วัดไปเที่ยวแบบสถานที่โบราณนะคะ ใช่ไหมคะเจสซี่
ใช่ค่ะการเที่ยวชมวัดและสถานที่โบราณหรือเรือนไทยเนี่ยมันเป็น passion ของพวกเรามากๆเลยเหมือนแบบว่ากรีดเลือดออกมาเนี่ยจะมีคำว่าอโยธยาศรีรามเทพนครนี่ออกมาเลยนะคะ
ของโบราณเป็นงานของพวกเรานะคะ ดังนั้นวันนี้ค่ะเราเห็น background นะคะว่าเราคิดถึงมากเลยเราเลยเอา background มาเป็นแบบว่าลายรดน้ำนะคะ ของเจสซี่เป็นลายอะไรนะ ประจำยามใช่ไหมคะ
นี่เป็นท้องพระโรงของอีฉันจ้า
จะส่งหล่อนเข้าไปถูกประหารนะคะ
อ่าสีมันจะชายนี่เหมือนถ้าเราจะดูเนาะมันจะคล้ายๆกับพระอาทิตย์ไงแล้วเปล่งแสงรัศมีออกปึ้ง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 เป็นออร่าไงอืม
อืม ลด คือจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าในแต่ละวัดที่เมืองไทยอะค่ะถ้าหลายๆท่านเห็นนะคะวัดโบราณเนี่ยก็จะมีเนี่ยค่ะลายรดน้ำหรือบางวัดที่เป็นวัดของเจ้านายสร้างเนาะก็จะเป็นแบบลายแบบที่เจสซี่เนาะที่เป็นลายท้องพระโรงเป็นลายประจำยามเป็นลายดาวอะไรก็แล้วแต่นะคะอ่ะแต่วันนี้เราก็จะไม่ได้พูดถึงเรื่องวัดสักทีเดียวก็ว่ากันนะคะเพราะว่าจากที่เราเนี่ยเป็น อีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่เราชอบแล้วก็คลั่งไคล้เนี่ยเรื่องของเรือนไทยมากๆนะคะและนิกกี้ก็ได้ข่าวว่าพี่เจสซี่เนี่ยเกิดมาพร้อมกับเรือนไทยคลอดมาพร้อมเรือนไทยเหมือนสโนน้อยเรือนงามเลยเหรอคะไหนเล่า
ถูกต้องค่ะ ถ้ากล่าวถึงเรือนไทยก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นเรือนไม้แต่ว่าเรือนไทยที่เกิดมาแล้วได้อยู่มาตั้งแต่เกิดมาก็คือเป็นเรือนไทยในแถบบุรีรัมย์
อืม อืมภาคอีสาน
ทุกคนก็น่าจะรู้ศักดา ใช่ศักดาแถวนั้นก็จะติดเขมรพวกของคุณไสยไสยศาสตร์อะไรเนี่ยคือจะเห็นมาตั้งแต่เด็ก ถ้าเรื่องเห็นผีเดินอะไรเดินเนี่ยคือจะเห็นตั้งแต่เด็กเลย
ก่อน คุณพี่เป็นคนเล่นของ
ก็มีให้เล่นนะนะ
ใหญ่ไหมคะเล่นของใหญ่ไหมคะ
โอ้ พูดไม่ได้ก่อน
อ่ะเมาปลายอ่ะต่อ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 แล้วไงอีกพอเราเกิดที่บุรีรัมย์เราเกิดกับเรือนไทยเรือนไม้เนี่ย
ว่า อ่ะ
feel เรามันเป็นยังไงไหนเล่า
เอ่มตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรนะเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นตั้งแต่เด็กมาเราก็คิดว่าเออน่าจะเป็นคนเหมือนเราที่อยู่ด้วยกันปกตินะแต่จริงๆแล้วคนที่จะรู้ดีที่สุดก็คือยายเพราะว่าเราจะคุยกันกับยายตลอดเวลาเห็นโน่นเห็นนี่เจอโน่นเจอนี่ยายก็บอกว่าอ๋อเขาก็อยู่บ้านเรานี่แหละปกปักรักษาดูแลพวกเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะสมัยก่อน
อืม อืม เดี๋ยว เดี๋ยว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 
อะไรนะ
เห็นนั่นเห็นนี่ขยายความซิเห็นอะไรคุณพี่
อ๋อเห็นอะไรใช่ไหม แหม มีความขยายคำว่าเห็นนี่ก็คือเห็นบุคคลที่ไม่ใช่คนในครอบครัวเรา
เช่น
เข้าใจปะ
เช่น
ถ้าทางนั้นเขาจะเรียกว่าเหมือนเป็นรุกขเทวีรุกขเทวดาหรือว่าเป็นนางไม้อะไรอย่างเงี้ยเราพูดกันเลยนะพูดง่ายๆก็คือ
อืม
ผีประจำไม้ ถ้าเราจะ define ให้มันเคลียร์เนาะก็คือผีประจำไม้แต่ถ้าเป็นภาษาที่ยกระดับขึ้นมาก็จะเป็นรุกขเทวีรุกขเทวาหรือพฤกษาเทพอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ตามต้นไม้เพราะว่าถ้าพูดถึงสมัยก่อนเนาะ
อืม
ต้นไม้เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะสมัยนั้นเมื่อยุคประมาณสัก60-70 ปีที่แล้วที่เขาไปตัดต้นไม้มาคุณต้องเข้าใจก่อนเมื่อก่อนเป็นป่าดงดิบนะคะ
อืม
ไม่มีถนนหนทางเหมือนทุกวันนี้ทุกอย่างคือครึ้มไปหมดต้นไม้ก็คือต้นใหญ่ๆมากเลยอย่างเงี้ยอ่ะ
อืม
แค่เสาเรือนเนี่ยกว่าจะมากลึงได้เนี่ยอ่ะสองคนอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ใหญ่กว่าตัวฉันอีกอย่างเงี้ยเออต้นนี่มึงนี่กลึงมาแล้วนะ
อืม อืม
เออ แล้วก็จากนี้แล้วก็มาหั่นเป็นไม้แผ่นกระดานใช่ไหมเพื่อมาปูพื้นแล้วก็ มาปิดเป็นผนังบ้านอย่างเงี้ยโอ้โหแผ่นใหญ่ๆมาก่อนเนี่ยเลิศ แล้วก็แน่นๆด้วยคุณลองคิดดูนะคะถ้าเราศึกษาเรื่องไม้
คือ อืม
ยิ่งยิ่งใหญ่ยิ่งโตแก่นยิ่งใหญ่ถ้าหลักการทางไสยศาสตร์ก็บอกว่าไม้ยิ่งแก่นเยอะยิ่งแก่นเยอะยิ่งแก่นใหญ่ใช่ไหมยิ่งอายุเยอะ รุกขเทวีรุกขเทวานั่นน่ะตรงนั้นน่ะก็จะยิ่งแรง
เรื่องจริง
เขาจะมีความห่วงไม้ของเขาเพราะว่าต้นไม้ต้นนั้นคือต้นไม้ที่เขาได้อยู่พำนักอยู่ในช่วงที่เขาเสวย ภพภูมิเป็นรุกขเทวีรุกขเทวาพูดง่ายก็เราเรียกว่าเป็น รุกขภูมิดีกว่าอืม
เดี๋ยวนะคือเคยได้ยินแต่ตานี ที่เป็น ที่เป็น
ผีประจำต้นกล้วย
ผีต้นกล้วยแต่นี่คือไม่เก็ตเรื่อง
อืม
ไม้ใหญ่ๆแล้วมีผีมีลูกเทวาลูกเทวีคือต้องบอกก่อนว่าบอกท่านผู้ชมก่อนแล้วกันนะคะว่าอันเนี้ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันเดี๋ยวต้องใช้วิจารณญาณนะคะ
เป็นความเชื่อของครอบครัวอีฉันและคนในสังคมฉันด้วย
แต่ตอนเนี้ย อ่ะงั้นเล่าให้ฟังหน่อยว่าเห็นน่ะ มันเป็นยังไงหน้าตาเหมือนนี่ไหม อย่างนี้ไหมหรือมันเป็นยังไง
<laughs> รูปร่างก็คือคนเลยล่ะจ้ะอืมแต่ว่า
มีเนื้อมีหนังมีหน้าตาคิ้ว
มีทุกอย่างมีทุกอย่าง
คิ้วคิ้วอุยอย่างนี้ไหมคิ้วอุยอย่างนี้ไหม
ใช่ เออใช่มีทุกอย่างเห็นจะเห็นเฉพาะเป็นเพศหญิงเพศชายแต่ไม่มีเพศตุ๊ดนะ
หรอ
<laughs> วิญญาณผีที่ฉันเห็นประจำไม้ไม่ได้เป็นแบบนั้น
อืม
เห็นก็คือเป็นคนปกติแต่เราไม่คุ้นหน้า
อืม
เข้าใจปะคือเราไม่คุ้นหน้าตอนเด็กๆอย่างเงี้ย
แล้วเขามาให้เขามาให้เห็นยังไงเป็นแบบ เหมือนมันเล่นกับเราหรือเธอเห็นผ่าน
พอโตขึ้นมาเราไม่รู้นะแต่ตอนเด็กน่ะก็ผู้ใหญ่ก็จะเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยเหมือนเราคุยกับใครเล่นกับใครทำไมเราเหมือนเป็นเด็กอารมณ์ดีตั้งแต่เด็กไง เข้าใจปะจนติดมาถึงทุกวันนี้ฉันก็เป็นคนแบบอารมณ์ดีไง <laughs> ฉันเป็นคนแบบบ้าๆบอๆบวมๆยิ้มหัวเราะได้ตลอดเวลาเหมือนกับมันได้รับการปลูกฝังตั้งแต่
ก็คือ
อ้อนแต่ออกแล้วเข้าใจปะเกิดมาก็อยู่เรือนนั้นเลยเข้าใจปะ
ก็คือเหมือนว่าเวลาที่เธออะพูดคนเดียวในรถเวลาไปในแต่ละคลิปถ้าผู้ชมไปดูนะคะที่นางพูดคนเดียวนางพูดกับแม่สื่อ พูดกับรุกขเทวารุกขเทวีใช่ไหมคะไม่ได้พูดกับอีฉัน
อาจจะเป็นนางไม้ประจำตัวก็ได้นะคะ
ไม่ได้พูดกับอีฉันใช่ไหมไม่ได้พูดกับฉันเลย พูดกับรุกขเทวารุกขเทวี่
ใช
อ่ะ
หลอน
ว่าไป
ก็ต้องคิดดูว่าฉัน mention ถึงชื่อใครถ้าไม่ได้ mention ก็แสดงไม่ได้คุยกับพวกหล่อนหรอก
งั้นทีเนี้ยคือยายอ่ะก็เล่าให้ฟังว่าโอเคอันเนี้ยเป็นรุกขเทวารุกขเทวีแล้วส่วนตัวเราตอนนั้นน่ะ เรา feel ยังไงเรา feel ว่า น่ากลัวหรือเรา feel แบบเป็นเพื่อนหรือเรา feel เป็นยังไงเอออยากรู้เอา feel เวลานั้นนะ
ตอนเป็นเด็กไม่มีความตื่นกลัวใดๆเลยเราก็อยู่เหมือนเป็นเพื่อนเล่นเหมือนเป็นญาติคนหนึ่งแต่เราไม่สนิทเข้าใจปะเขาก็ดูแลเราอย่างเงี้ยจริงๆตอนเป็นเด็กจะตายหลายรอบแล้ว
อืม อืม อืม
ในบ้านในเรือนอะไรเงี้ย
ทำไมไม่ตายเนาะ
เช่นวิ่งไป เช่นวิ่งไปอย่างเงี้ยคือเนี่ยหัวฉันยังเป็นรอยไอ้นี่อยู่เลยอ่ะฉันสลบนะ
อืม
ฉันวิ่งไปชนเสาเรือนนะตุ้ง สลบเลยไม่รู้ยังไม่ฟื้น
แล้วหล่อนรอดมาได้ยังไง
เป็นเด็กเป็นเด็กซนเด็กซนยังเป็นรอยแผลเป็นอยู่เลยเนี่ย
อ่ะอันนี้ไม่สงสัยนะ
วิ่งซนตั้งแต่อายุ2 ขวบเนี่ยคิดดูสิ30 กว่าปีมาเนี่ยโอ้โห
เป็นเด็กซนดิฉันไม่สงสัยเลย
สมองฉันได้รับการกระทบกระเทือนไงอืม
มีหน้าล่ะ โอเคคือการที่พูดคนเดียว อาจจะ ไม่ใช่ว่าเห็นผีแต่อาจจะสมองกระทบกระเทือนใช่ไหมแม่
สมองกระทบกระเทือนอะไรอย่างเงี้ยนะเออถ้าทางหลักการแพทย์ใช่ป่ะ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น อืมอืม
อืม
อ่ะทีนี้พอเราอยู่กับ บ้านเรือนไทยบ้านไม้เก่าๆไม้แก่ๆที่บอกว่าโอ้โหไม้ผืนใหญ่ไปเลย
ใช
คือ
่
ณวันเนี้ยที่เราจะเห็นว่าเออคนไทยอ่ะอยู่บ้านแบบ บ้านปูนบ้านคอนโดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ modern มาแล้วอืม
เรา ทำไมเรารู้สึกว่าเราอยากจะแบบมีบ้านเรือนไทยเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย มันฟิล
ตอนอยู่บ้านเรือนไทยใช่ไหมเราจะไม่รู้สึกร้อนหรืออบอ้าวเหมือนอยู่บ้านปูนนะลมมันจะ flow ตลอด มันมีความสุขมากเลยนะเวลาอยู่เฮ้ยเวลาหน้าหนาวก็ได้ feel ที่คือหนาวจริงๆหน้าร้อนก็คือมีลมโกรกมันก็ไม่ร้อนเหมือนที่เนี้ยอบอ้าวอย่างนี้ใช่ปะถ้าอยู่บ้านเรือนตรงนั้นนะคือแบบมันสบายอ่ะมันเย็นอืม
อืม โอเคนอกจากความสบายความแบบ feel แบบลมพัดอากาศ ถ่ายเท feel ล่ะ feeling ล่ะของความแบบเฮ้ยบ้านไม้บ้านเรือนไทยมันรู้สึก connect อะไรนะ
มันดู homey อ่ะมันมีความอบอุ่นอ่ะ
อืม
มันมีความอบอุ่นมากกว่าถ้าเราจะบอกว่าเฮ้ยอยู่แล้วมันมียังไงรู้สึกอบอุ่นมากกว่ารู้สึกมันเป็น มันเป็นโซลมันเป็นจิตวิญญาณที่ผูกพันนะมันเป็นเราจะผูกพันกับไม้นะถึงแม้บางครั้งเวลาเราเปิดประตูไปเรารู้สึกหลอนบ้างบางครั้งแต่ว่าเรารู้สึก
อืม อืม
แต่อบอุ่นนะเขาไม่ได้ทำร้ายอะไรเราเลยอ่ะเรามีชีวิตอยู่ได้อ่ะดูสิ
อืม อืม
อืม
งั้นอยากรู้ว่าตอนเนี้ยคือว่าเรือนไทยอ่ะเราสองคนก็ไปอยู่ในเพจของกลุ่มคนรักบ้านเมืองไทย รักบ้านเรือนไทยเนาะทีเนี้ยเท่าที่เราเห็นตอนเนี้ยคือเฮ้ยมันมีจำนวนไม่น้อยเลยที่คนไทยอ่ะชอบที่จะอยู่เรือนไทยคือส่วนตัวนะคือชอบศิลปะชอบของโบราณอยู่แล้วเนาะดังนั้นคือเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราอนุรักษ์ของที่เป็นในไทยอ่ะเนี่ยมันเป็น
ใช่
passion ของเราอย่างหนึ่งแล้วของเจสซี่ล่ะทำไมถึงอยากมีบ้านเรือนไทย
พูดง่ายๆก็คือการตกแต่งใช่ไหมเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยพวกบ้านเรือนไทยเนี่ยเวลาเราไปอยู่อย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันน่าอยู่จังเลยมันมีความ เขาเรียกยังไงนะมันมีเหมือนเป็นแรงดึงดูดนะให้เราอยากอยู่บ้านนะเราไม่อยากไปไหนอะไรอย่างเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งฉันก็เป็นคนชอบผ้าไทยด้วยใช่ป่ะ
อืม
พอเรารู้สึกว่าเวลาเราแต่งตัวเป็นผ้าไทยน่ะ
อืม
แล้วเราก็ใส่แล้วอยู่ที่บ้านเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันใช่ มันคือตัวตนของเราเราควรจะอยู่แบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่าไง
อืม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 แล้ว
อืม
เจสซี่เคยแชร์เรื่องหนึ่งว่า เหมือนร่างกายมนุษย์เนาะมันคือดินน้ำลมไฟการที่อยู่บ้านที่เป็น
อืม
แป๊บนึงนะ
ขายอะไรครับที่บ้าน
ประกาศอะไรคะ
ไม่เป็นไรช่างมันเป็น
18กันยายน
external factor ไม่เป็นไรพูดเลยจ้ะอืม
ให้ประกาศให้เสร็จก่อน โอเค
โอ้ยแต่ว่ามันไม่ได้ดังมากพูดได้
อ้าวเหรอโอเคโอเคโอเค
ได้
พอดีเขาประกาศนะคะว่าวันเสาร์นี้เดี๋ยวแถวบ้านฉันดิฉันไฟฟ้าจะดับค่ะดิฉันก็เตรียมตัวไม่เอา
อ๋อเขาจะดับไฟฟ้าบ้านเธอใช่ไหมโอเคเอาต่อเลยจ้ะ
ใช่ อ่ะต่อมาเจสซี่เคยแชร์ว่าเราเนี่ย ร่างกายมนุษย์เนี่ยเป็นดินน้ำลมไฟ ทีเนี้ยการที่อยู่บ้านไม้เนี่ยมันช่วยเชื่อมโยงยังไงกับเราเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
โอ้ย
กับธาตุมนุษย์เนี่ย
อันดับแรกเลยเราจะรู้สภาพร่างกายก่อนแล้วก็สภาพจิตใจเราอ่ะ
อืม
มันจะไม่ได้มีความเครียดมากเหมือนคนอยู่บ้านปูนอาจจะเป็นเพราะว่าเราได้รับออกซิเจนได้เพียงพอเข้าใจปะแล้วทีเนี้ยเวลาเนื้อหนังเราสัมผัสกับไม้เราจะรู้สึกเย็นใช่ปะเราจะไม่รู้สึกรุ่มร้อนหรือร้อนเหมือนอยู่บ้านปูนที่ลมไม่สามารถโฟลว์ไปไหนมาไหนได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แล้วพอเราอยู่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันหายใจคล่องมากกว่ากันอยู่บ้านปูนนะเธอลองปิดประตูปิดหน้าต่างทั้งหมดแล้ว
อืม
เธออยู่บ้านเรือนไทยกับเธอปิดประตูหน้าต่างแล้วอยู่บ้านปูนที่เป็นกระจกเป็นประตูที่ทึบๆแน่นๆความรู้สึกเธอจะเป็นยังไง
อืม
เธอจะอึดอัดหายใจไม่ออกปะ
ไม่เคยเดี๋ยวต้องไปลองดู
มันจะรู้สึกแต่ต้องเป็นการอยู่บ้านเรือนไทยแบบสมัยก่อนนะที่ไม่มีการอุดรูเหมือนทุกวันที่เปิดแอร์นะ
อืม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 
feeling มันจะต่างกันมากเลยคำว่าลม flow กับอากาศ เธอลองสังเกตดูคนที่อยู่บ้านเรือนไทยน่ะจะมีอายุยืนมากกว่าคนที่อยู่บ้านปูน
อืม จริงเหรอ
ใช่อีกอย่างหนึ่งก็คือออกซิเจนมันเป็นเลี้ยงระหว่างเรานอนด้วย
อืม
ออกซิเจนจะดีกว่า อืมนี่แหละดินน้ำลมไฟ
ไม้มัน ไม้มันตายแล้วไม่ใช่หรอมันยังมีออกซิเจนให้เราอยู่แน่
ไม้ตายแต่ว่าออกซิเจนที่ลอดมาตามรูตามช่องของไม้ที่เป็นช่องว่างเข้าใจปะมันก็สามารถผ่านมาได้แต่พอเป็นปูนบ้านปูนบ้านอะไรปุ๊บ
อ๋อ
ทึบหมดเลย
อืม
ลมออกซิเจนอะไรเนี่ยเข้าไม่ได้ฉะนั้นเราก็หายใจแต่
อืม
ลมหายใจเก่าของเราที่หายใจทิ้งไปอ่ะนั่นแหละ
อืมอืม
แล้วก็สูดกลับไปใหม่ทำให้ คาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดของเรามันสูงกว่าหนึ่งคนจะป่วยเป็นโรคเครียด คนจะมีภาวะ
ค่ะ
การหายใจที่ติดขัด
อ่าฮะ
แล้วก็ มีภาวะเขาเรียกไงนะ ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอฉะนั้นจะหลงหลงลืมลืมอัลไซเมอร์จะมามากกว่าคนที่อยู่บ้านเรือนไทย อืม
แล้ว ร้อนนะเอาจริงคือเวลาเมื่อเทียบกับบ้านปูนกับบ้านไม้คือรู้สึกว่าเคยไปอยู่บ้านไม้ตอนกลางวันแล้วร้อนมากอยู่ไม่ได้เลย
มันอยู่ที่ว่า ข้างบนเนี่ยเรามุงอะไรถ้าเรามุงกระเบื้อง หรือว่าเป็นกระเบื้องที่สมัยก่อนอ่ะใช่ปะ
สังกะสี
สังกะสีไม่ได้ถ้าสังกะสีร้อน
อืม
ต้องเป็นแบบกระเบื้องโบราณหรือไม่ก็เป็นดินเผาอะที่เป็นกระเบื้องดินเผาอะที่เขาทำกันเองอะจะเย็น
อืม
อืม
แล้วตอนนี้แม่ยังอยู่บ้านเรือนไทยแม่ยังอยู่ใช่ไหม
บ้านเรือนไทยตอนนี้รื้อแล้ว
อุ้ยหล่อเสียดายอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกก็
ทำไมรื้อไปอ่ะ
เราก็ต้องเข้าใจเนาะมันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยมันก็จะมีเขาเรียกไงนะ ปลวกกินเข้าใจปะมันกินไม้กระดานอะไรอย่างเงี้ย
ตอนเนี้ยกำลังจะถามว่าเวลามีบ้านไม้อ่ะปลวกก็เป็นเรื่องนี้ที่แบบปวดหัวมากเลย
เออก็เลย แต่ว่าถ้ามันจะมีปัญหาจริงๆมันก็คงหลังจาก50 ปีไป
อืม
แต่ว่าเราก็ควรจะ
เนี่ยก็ต้องเป็นไม้สักเลยใช่ไหมแม่
ต้องเป็นไม้เนื้อแข็ง
อืม
ไม้มะค่าไม้แดงไม้ยางไม้อะไรไม้เนื้อแข็งพวกเนี้ยได้หมดเลยไม้ตะเคียนเนี่ยเลิศ
นี่คือ นี่คือชอบนะว่า
ไม้ตะเคียน
คือเนี้ยชอบแบบบ้านที่เป็นไม้สีดำๆแล้วเนี่ยลงแบบด้วยลายรดน้ำสีทองนี่คือความฝัน
อ๋อ ก็เหมือนที่สุริโยไทยกับพระนเรศวรใช่ไหมที่เธอส่งภาพมาให้ดูที่
เออเป็น feel นั้นนะใช่นี่ชอบ
ใช่ที่เป็นไม้ไม้ดำไม้ดำคือไม้ตะเคียนไม้เนื้อแข็งมาก
อะไรที่สีแบบ
แต่ว่าก็ต้องเสี่ยงหน่อยนะว่าตอนคืนเดินมาอาจจะได้เจอบ้างอะไรบ้างน่ารักดี สวัสดีจ้าแม่นางไม้
แมวเหรอแม่ แมวใช่ไหม
<laughs> แม่นางไม้สิ
นึกว่าแมวเดิน
ไม
ก็ it's okay คือเราก็รู้สึกว่า
้
เราอยู่ที่ไหนคือถ้าเราเคารพสถานที่เนาะเราเป็นแบบ
ใช่ใช่ ล่าสุดในเพจเขาบอกว่าถ้าคิดอยากจะมีบ้านเรือนไทยก็ต้องทำใจนะจ๊ะอาจจะมีนางไม้หรือลูกเทวีนกเทวามาอยู่ด้วย
ว่า เอาก็
ก็ต้องอยู่ด้วยกันให้ได้
ของธรรมชาติป่ะเออก็อย่างที่บอกเนี่ยว่าเฮ้ยเราอยู่ที่ไหนคือเราก็เรารักษาบ้านเราเนาะดังนั้นคือถ้าเราคิดดีทำดี่อะมันไม่น่าจะมีอะไรมาแบบ
ใช่ ใช่ใช่ ใช
มันนั่นมานี่กับเราอ่ะอืม
อืม อืม
นั่นแหละค่ะโอเคค่ะแม่หูวันนี้แบบแม่มาแชร์เรื่องบ้านอะไรอยากเห็นว่า
เต็มอิ่มไหมเลิศ
เดี๋ยว EP หน้านะคะเดี๋ยวเราจะแชร์รูปแล้วก็บ้านเรือนไทยในฝันของเราสองคนนะคะว่าเราอะชอบแบบไหนกันดีไหมแม่เนาะ
ใช่แล้ววันนี้ก็แต่งชุดมาลองโชว์นิดนึงดิ
ใช่ไหม
เสื้
แค่นี้แหละว่าแบบ
ออุ้ย มีเกาะองเกาะอกไง
อยู่บ้าน คือฝึกให้เหมือนอยู่บ้านเรือนไทย
เมืองไทยเมืองร้อนหนูต้องแต่งอย่างนี้แหละดีแล้วน่ารัก
อืม อยู่ในบ้านเรือนไทยนะคะโอเค
อืม
ได้ค่ะแม่งั้นขอจบ EP นี้กันไปก่อนนะคะด้วยเวลาที่จำกัดมากละกันนะคะช่วงบ่ายๆแก่ๆแบบนี้แล้วกันก็เดี๋ยวมาติดตาม
ใช่จ้ะ
EP หน้านะคะว่านิกกี้กับเจสซี่ในตุ๊ดสยามชวนมอยเนี่ย
ใช่
EP 2เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าบ้านเรือนไทยในฝันของเราเป็นแบบไหนเอาละค่ะ
เลิศ
เดี๋ยวพบกันนะเจสซี่เนาะ
โอเค จ้า
Stay safe นะคะสวัสดีทุกๆคนเช่นกันค่ะ
บ๊ายบายคนไทยสวัสดีค่ะ
อุ๊ย ปากเห็น filter filter หลุดดูดิ
ฝากมาได้ไง
บาย
บาย